สวัสดีค่ะ โอเค
เวลามีคณะ
พร้อมแคช
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาถึงแล้วที่เรา
วันนี้มาถึงแล้วเป็นไงบ้าง ตอนแรกคิดว่ามีแต่คนถามว่าตื่นเต้นไหมบอกทุกคนเลยว่าไม่เห็นตื่นเต้นเลย ยังไม่ตื่นเต้นเลยมีแต่เหนื่อยมีแต่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ไปมาเมื่อเช้าความไม่ตื่นเต้นทั้งคู่ ร้องไห้หนักมากค่ะ คือมันไม่ใช่ความตื่นเต้นเนาะมันเหมือนเป็นความ
ตื้นตัน
มันตื้นตัน ไม่รู้มีใครเคยเป็นหรือเปล่าเวลาไปร่วมงานแต่งงานคนอื่นนะแล้วเวลาเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวร้องไห้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราจะร้องเปล่าวะ แต่เมื่อเช้าตอนที่เราได้กราบผู้ใหญ่ มีการอวยพรมีการรดน้ำสังเจ้าบ่าวไปก่อนเลยค่ะ <laughs> ใช่ไหม
เป็นยังไงคะพี่บอยตอนนั้นความรู้สึก
ก็มันมีทั้งความแบบ ตื้นตันแล้วก็แบบเหมือนปลื้มปิติอะครับก็
เขาเรียกว่าน้ำตาลูกผู้ชายถ้าพูดแทนเขานะเพราะว่าอย่างอาเป็ดเชิญยิ้มอะค่ะก็เป็นคนดูแลเขามาแล้วเขาก็เหมือนผู้ชายจะไม่ค่อยได้แสดงออกความรักกันนะเนาะแต่วันนี้เป็นวันเหมือนแบบเป็นวันดีเป็นความในใจเหมือนแบบพอมองตากันลุงกับหลานเขาก็โฮใส่กัน
เป็ดอาเป็ดอวยพรยังไงบ้างไหมคะ
ก็แบบขอให้แบบใช้ชีวิตรักกันยืนยาวอย่างเงี้ยครับผมก็แล้วก็ ให้ ขยันทำหากินสร้างครอบครัวครับผม
อืม ก็คล้ายๆกัน
อย่างที่ผ่านมาคู่ของเราก็แบบมีตะกุกตะกัก บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านกันมาได้ยังไง
ที่ผ่านมาใช่ไหมคะก็จริงๆรู้จักกันมา10 ปีอย่างที่บอกแล้วก็คบกันมาประมาณ4 ปีกว่าๆมีเหมือนกันค่ะเหมือนทุกคู่เนาะอุปสรรคมีไหมมีไหมมีเนาะ
ไม่มีลิ้นกับฟัน
ลิ้นกับฟันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าโชคดีอย่างเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเวลาทะเลาะกันนะมันจะเป็นอะไรที่รุนแรงแน่ๆเลยมันต้องหนักแน่ๆเลยแต่ว่าเห็นข้อดีของการทะเลาะกันอย่างหนึ่งคือเวลาเราทะเลาะกันทุกครั้งเนี่ยเราจะมีการคุยกันเพราะทุกครั้งที่คุยกันมันจะมีการร้องไห้ใส่กันแล้วจะมีการพูดสิ่งที่ต้องการแก้ไขสิ่งที่ต้องการให้เปลี่ยนในอนาคตแล้วเราสองคนก็พยายามทำมันก็เลยผ่านจุดนั้นมาแล้วจนมาถึงวันนี้ซึ่งมันก็ค่อนข้างลงตัวและ happy ค่ะ
ที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้เขาพิสูจน์ความรักความจริงใจต่อเราอย่าง
ที่ผ่านมา
พูดไปพูดไป
คุณบอย <laughs> แหม บอยพิสูจน์ยังไงล่ะคะก็เขาเป็นคนที่ให้ความรักคือผู้หญิงหลายคนก็ไม่ต้องการอะไรมากเรารู้สึกว่าต้องการคนดูแลเอาใจใส่ให้ความรักให้กำลังใจเป็นห่วงคอย take care แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วและส่วนนั้นเราบอกเลยว่าเจ้าบ่าวคนนี้ทำได้ดีเวลาเราเหนื่อยเวลาเราท้อเวลาเรามีปัญหาเรากลับมาแล้วเราเจอเขาแบบให้กำลังใจแค่ทำกับข้าวอร่อยๆให้กินหรือว่าส่งข้อความว่าเป็นห่วงนะคิดถึงนะหนูเก่งมากสู้ๆแค่นี้เราก็หายละแล้วนอกเหนือจากนั้นที่เขาทำให้เรา มีความสุขแล้วก็โอเคก็คือช่วยกันวางแผนชีวิตเวลาเราคิดขึ้นมาเราอยากทำผลิตภัณฑ์นี้จังเลยอ่ะเขาคิดได้ต่อยอดให้เราได้เราทำตรงนี้กันไหมเขาก็ต่อยอดให้เราได้อะไรเงี้ยด้วยการตลาดที่เขาเรียนมาก็ช่วยเราได้เยอะในตรงนี้เราก็เลยเหมือนแบบ มันค่อนข้างลงตัวในเรื่องของการช่วยกันคิดเขาเรียกว่าคู่คิดก็สามารถช่วยกันสร้างรายได้แล้วก็ค่อนข้างเป็นอนาคตที่ชัดเจนได้
เรามีคำมั่นสัญญาอะไรให้กัน
คำมั่นสัญญา
ก็ จริงๆแล้วก็มันไม่ได้มีคำมั่นสัญญาอะไรมากมายหรอกครับก็เป็นแบบชีวิตคู่รักทั่วไปที่วันหนึ่งเราสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วอะครับเราก็ต้อง ยึดมั่นในคู่ของตัวเองแล้วก็ มองถึงอนาคตข้างหน้าอนาคตครอบครัวเนาะเป็นหลัก
จ้ะ
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของลูกเราคือภรรยาที่ดีสำหรับเรา
จ้ะ
ก็จริงๆแล้ว <laughs> ก็สังเกตได้จากการที่เขาดูแลครอบครัวครับชมพู่อย่างที่ผมพูดมาเสมอว่าชมพู่เป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติทุกคนคือชมพู่แบบเป็นเสาหลักของบ้าน
เอาพูดไป
เขาจะห่วงครอบครัวมากกว่าตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถดูแลครอบครัวของเราได้ดีเช่นกันครับ
น่ารักปรบมือให้ตัวเองจะบ้าเหรอให้คนอื่นปรบไหม
ท่องมาเมื่อกี้ท่องมา
อ๋อต้องมา
หลังจากนี้อยากมีน้องแผนยังไงบ้างคะจะมีน้อง
ก็จริงๆก็ plan ไว้ว่าจะอยากจะมีเลยครับแต่ว่าตอนนี้ มี plan ที่สำคัญกว่าคือตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่ กำลังทำบ้านปลูกบ้านมา เพื่อจะรองรับก่อน
ทิศทางก็เลยจะเป๋ๆหน่อยตอนนี้กำลังงงๆว่าเอ๊ะตอนแรกเรากะว่าหลังแต่งปุ๊บจะมีน้องเลยแต่พอเรามีแผนเรื่องบ้านกับที่ดินออกมาแล้วก็เลยเอ๊ะยังไงดีหรือเราจะบ้านกับบ้านที่ดินให้เราให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมีแต่ไปมาเราก็อาศัยธรรมชาติอะค่ะถ้าจังหวะเขาจะมาหรือว่ามันลงตัวเราว่าก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
จะลดงานเพื่อ balance ชีวิตกับครอบครัวกับงานไหมคะ
หูอย่างชมพู่เหรอหู balance ยันหยดสุดท้ายเลยจ้า
ค่ะ
จริงๆอะรับงานยันวันที่29เลยนะหนูอะลืมว่าตัวเองจะแต่ง30แล้วพี่ผู้จัดการบอกว่าเธอพักหน่อยไหมเธอจะไม่สปาเธอจะไม่ดูแลหน้าเลยเหรอเออใช่ก็เลยมาหยุดได้ประมาณวันครึ่งก็คือ28ทำงานเดียวแล้วก็29ได้หยุดเต็มวันแล้วก็แต่งวันนี้30เราเชื่อว่าถ้าหลังจากนี้ balance ชีวิตหรอง่ายมากเลยเพราะว่าชอบทำงานเรารู้สึกเลยวันไหนที่ไม่ได้ออกมาทำงานรู้สึกเหมือนแบบขาดอะไรไปสักอย่างอ่ะจะต้องได้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะที่ตอนเช้าบอกว่าไม่มีขบวนแห่มา
ไม่มีขบวนแห่เราอยากมีให้ครบถ้วนทุกขบวนนะแต่เรารู้สึกว่าในความสุขของเราอ่ะบางทีบางอันที่เราจะต้องลดทอนเรื่องเวลาหรือว่าอะไรที่มันไปจำเป็นตรงจุดอื่นเพราะผู้ใหญ่เราสองคนเยอะเวลาตรงนั้นน่ะใช้เป็นชั่วโมงแน่ๆเราก็เลยลดบางขั้นตอนไปแต่ว่าความสุขทั้งมวลตอนเช้าเนี่ยก็อิ่มจริงๆอิ่มมากได้ผู้ใหญ่อวยพรร้องไห้กันก็ happy แล้วแต่ไม่มีขบวนขันหมากแต่โดนเซอร์ไพรส์หน่อยนึงเพื่อนเจ้าสาวแอบกั้นประตูแกล้งเจ้าบ่าวหน่อยนึงเมื่อเช้านิดหน่อย
อยากบอกอะไรกับผู้ชายที่อยู่ข้างๆไหมคะ
อยากบอกอะไรอะคะ
พูดไปพูดไป
จริงๆก็บอกไปหมดแล้วแหละเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่มีวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รักกันโดยบริสุทธิ์ใจเราอาจจะแบบห่างกันไปหรือว่าอาจจะแยกกันไปตั้งนานแล้วก็ได้ถ้าเราไม่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนที่ผ่านมามันก็พิสูจน์อะไรมากมายแล้วเขาก็พิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเขาเป็นผู้ชายที่ ผ่านคำคอรหาต่างๆว่าโอ๊ยคู่นี้มันไปไม่รอดหรอกเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่านจุดนั้นแล้วเขาทำให้เรามีความสุขจริงๆในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคน ไม่ต้องบอกใครว่า เราไม่ต้องมาอธิบายนะคู่เราว่าเราแบบมีความสุขนะเรารักกันนะไม่ต้องบอกแต่เรารู้สึกได้เองว่าเวลาเราโทรหากันกลับบ้านเจอกันหรือว่าแค่วันนี้ที่มีงานดีๆกันเนี่ยเราก็รู้สึกได้แล้วว่าเรารักกันก็ขอบคุณเขาที่เป็นเจ้าบ่าวในวันนี้นะคะ
บอยนะคะอยากบอกอะไรกับ
ครับ
แหมดราม่าทำไมเนี่ย
ก
<laughs> บ้าบ็อ
สองผมก็ดีใจที่ได้เข้ามาเป็นคู่ชีวิตนะครับก็ อย่างที่บอกเสมอว่าผมไม่เคยสัญญาว่าผมจะดูแลเขาหรืออะไรแบบนี้แต่สิ่งที่ผมทำเสมอคือการ กระทำให้เขาเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้เราดูแลเขายังไง คำสัญญามันก็แค่คำพูดแต่ว่าการกระทำมันสำคัญกว่าเนาะ ก็รักเสมอครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
<laughs> โอเคไหม <coughs> อนุญาต
ขอบคุณมากครับ
คุณนะคะ
ครับผมครับ
คุณค่ะ ใช่ค่ะดูนะคะว่าแบบ ค่ะ <laughs> เราเป็นหมอนรองกระดูกแกก็เลยต้องใส่ผ้าใบ นี่ รอหอมปะเนี่ย เขาให้จูบ